Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล Ananda Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เนี่ยผมเอาบทความจากโทมัสออปปองนะครับ twenty-one Stoic Habits for Calmer More Resilient Stress-Free Work Days นะครับ ก็มาจากแนวคิด Stoic นะครับ แนวคิดที่ตอนนี้ฮิตนะ ฮิตฮิตฮิตคนพูดถึงเยอะนะฮะ ทำยังไงเราจะมีวันทำงานที่ดีนะฮะ ไม่ต้องทำถึง ยี่สิบเอ็ด อันนี้หรอก แต่ว่าเอาทำบางอันผมก็ว่าดีมากแล้วนะฮะ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็อาจจะเยอะไปหน่อย แต่ว่าดีนะ ผมอ่านแล้วผมชอบนะฮะ วันนี้จะมาแชร์กันนะครับ เขาบอกว่าเริ่มต้นวันเลยข้อหนึ่งนะครับ ให้เริ่มต้นวันด้วย moment of reflection ก็คือลองดูซิว่าคุณน่ะตกผลึกชีวิตหน่อยสิว่าอะไรที่มันสำคัญกับชีวิตจริงๆนะครับ ตั้งใจว่าวันนี้เราจะใช้เวลาของเราอย่างมีประโยชน์นะครับ แล้วก็เอ่อเหมือนกับขอบคุณน่ะ ขอบคุณที่วันนี้เราตื่นมา มี มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอีกหนึ่งวันนะครับ ข้อที่สองนะฮะ ตั้งโฟกัสกับเรื่องสำคัญในตอนเช้านะครับ ในตอนเช้าเนี่ยมีเรื่องสำคัญไม่กี่เรื่องที่คุณควรจะทำนะฮะ อาทิยืดเส้นยืดสายนะครับ เขียน journal หรือว่าเขียนสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำสิ่งที่คุณ enjoy นิดหน่อย เช่นอาจจะออกกำลังกายไปวิ่งเล่นกับหมา หรือว่าบางคนเขาไปนั่งชมสวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเห็นเวลาไปเดินที่สวนลุมอะนะฮะ ก็เห็นว่าบางคนเนี่ยเขาก็ ก็คือก็ผู้ใหญ่หลายคนเขาก็รำไทยเก๊กเลยของเขา แต่ว่าก็จะมีหลายคนนะครับที่เหมือนกับว่าเดินช้าๆ เกือบๆจะเดินจงกรมแล้วล่ะผมว่า แต่ว่าเป็นการเดินชมต้นไม้ชมท้องฟ้าอะไรนั่นนะ ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับ อันที่สาม วันนี้ให้บอกตัวเองว่าอะไรที่เราสามารถควบคุมได้บ้างนะฮะ ให้โฟกัสเรื่องนั้น พลังวันนั้นนะครับ เช่น แทสของคุณอะไรของคุณ หรือว่าอารมณ์คุณเป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้นะครับ ข้อที่สี่บอกตัวเองว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้มันก็จะมีอุปสรรค แต่วันนี้เราจะมองอุปสรรคเป็นเรื่องของความท้าทาย ห้านะครับ วันนี้ตั้งใจว่าเราจะดำเนินชีวิตด้วยการมี คำว่า integrity ก็คือ มีศีลธรรม อยู่ในอยู่ในความถูกต้อง นะฮะ หกนะครับตั้งใจไว้เลยว่าอย่าไปสนใจสิ่งที่มันเป็นผลจากเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ นะฮะ เจ็ด ขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นนะระหว่างวันนะครับเช่น ลูกน้องเราทำ present มาดีจังเลยอะแบบ ตั้งใจทำอะขอบคุณขอบคุณเขาด้วยนะฮะแล้วก็รู้สึกขอบคุณอยู่ในใจด้วย นะครับข้อที่แปด ก่อนที่จะเข้าประชุมหรือก่อนที่จะคุยกับใครเนี่ยลองคาดการณ์ดูซิว่า เรื่องที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้มีอะไรเราจะได้เตรียมตัวไปก่อน ข้อที่เก้าทันทีที่รู้สึกปี๊ดแบบเหมือนแบบ ใครพูดอะไรผิดหูปุ๊บ หยุดเขาใช้คำว่า stoic pause นะฮะคือหยุดนะครับหยุดแล้วก็ ประเมินสถานการณ์ด้วยความสงบ ด้วยเหตุผล นับหนึ่งถึงสิบว่าไปนะครับอย่าเพิ่งตอบสนองทันที จำไว้ว่า your calmness is your power ความนิ่งของคุณนี่แหละคือพลัง ข้อสิบมันจะมีโมเมนต์ที่ทำให้คุณโมโหนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องเยอะโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณตอบโต้กับความโมโหของคุณนั้นแปลว่าพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นั่นเองนะครับอย่าลืมว่าคำพูดเราหรือการกระทำของเราเมื่อมันอยู่ในหัวเราเรายังควบคุมมันได้แต่เมื่อทำไปแล้วเนี่ย มันกลายเป็นตัวเราหรือมันกลายเป็นเจ้านายเราจะใช้คำนั้นก็ได้สิบเอ็ด หาเวลาในการทำ deep work ทุกวัน นะครับ deep work ก็คือการทำงานที่ไม่มีใครมารบกวนนะครับสิบสองนะครับ กับเพื่อนร่วมงานกับลูกค้านะครับทำงานด้วยความเข้าใจและเมตตา แม้ว่ามันจะยาก นะครับ แล้วก็ คิดเสมอว่าทุกคนที่คุณกำลังจะเจอวันนี้ ที่จะมานั่งประชุมกับคุณคุณจะไปขายของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็มี ชีวิตมีปัญหาของเขา ก่อนวันนี้ที่มาเจอคุณเขาอาจจะเจอเรื่องหนักๆมาก็ได้ดังนั้น ทำไมเราถึงไม่ พูดคุยกันด้วยความเมตตาไม่ใช่การตัดสิน นะครับ เอ่อสิบสามครับปล่อยวางนะฮะใครทำอะไรใส่คุณวันนี้ก็ปล่อยวางไปบ้างนะครับจำได้แต่ไม่ต้องเก็บมาโกรธแค้นรวมถึงตัวเองด้วยนะครับข้อที่สิบสี่ให้คิดถึงภาพใหญ่เสมอเวลาทำงาน ว่าตอนนี้เรากำลังจะเอาอะไรเรื่องนี้เรากำลังจะเอาอะไรนะครับสิบห้านะครับ ให้หัวเราะให้ได้ในวันนี้นะฮะให้หัวเราะให้ได้ให้หาเรื่องตลกให้หัวเราะให้ได้นะครับการหัวเราะเนี่ยนะครับนอกจากจะช่วยให้คุณอารมณ์ดีขึ้นแล้วเนี่ยมันช่วยทำให้คุณเนี่ยในนี้เขาใช้คำว่า mental blocks นะคือคุณเวลาคิดแล้วไม่ออกเนี่ยเวลาเวลาคุณหัวเราะหรือคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันตลกที่ทำให้คุณตลกได้เนี่ยมันทำให้คุณสามารถหลุดออกจาก mental block ได้นะครับข้อที่สิบหกครับพยายามเดินนอกจากบางอาชีพเท่านั้นนะนะ อาชีพส่วนใหญ่ในยุคนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้เขยื้อนตัวเยอะดังนั้นการเดินเป็นธรรมชาติมากๆของมนุษย์พยายามเดินให้เยอะเขาบอกวิธีการเดินจริงก็ไม่มีอะไรหรอกก็คือ สมมุติจะคุยกับใครใช่ไหมที่อยู่ในตึกเดียวกันนะนะฮะแทนที่จะแชทไปหาเขาหรือแม้กระทั่งยกหูโทรศัพท์เนี่ยต้องเดินไปหาเขา อีกอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่า ให้พยายามเข้าใจคนอื่นก่อนที่จะหวังให้คนอื่นมาเข้าใจเรา สิบเก้านะครับ control ความคาดหวังของคุณในการทำงานมีความคาดหวังมันถูกต้องอยู่แล้วไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นบริษัทอาจจะเจ๊งได้แต่คุณต้องเข้าใจว่าความคาดหวังของคุณเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้มันอาจจะผิดเพี้ยนไปได้ดังนั้น ความคาดหวังของคุณต้องปรับไปตามสถานการณ์ได้ ข้อยี่สิบเมื่อถึงจุดที่แบบยากเจองานที่ยากเจองานที่มัน challenge มากๆนะครับ ให้แยกความรู้สึกของเรากับความยากของงานออกจากกัน เพราะไม่งั้นเราจะไม่สามารถแก้ปัญหาอย่างถูกต้องตรงไปตรงมาได้ แล้วข้อที่ยี่สิบเอ็ดเขาบอกว่าถ้าคุณจะเสียแรงกับสักอย่างขอให้มันเป็น big stuff นะฮะ don't sweat the small stuff คืออย่าไปเสียเวลากับเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งงั้นจะพูดภาษาไทย ถ้าจะเสียเวลากับอะไรสักอย่างขอให้มันเป็น เรื่องที่ใหญ่จริงๆและเมื่อจบวันแล้ว วันนี้เต็มที่แค่นี้แล้วเนี่ย ปัญหาที่เหลือทั้งหมดยกไว้ให้เป็นตัวเราพรุ่งนี้ค่อยจัดการวันนี้จบวันเราก็ต้องพักครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมืองซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมืองเลือกอนันดาเท่านั้นทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบให้เลือกหลากหลายดีไซน์หลายทำเลอนันดา Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง